สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้เรามาอยู่กับ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ กับหน่วยที่หนึ่งของเราอยู่ที่พิกัด บ้านทุ่งสว่างครับผมตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แปลงนี้พวกเราขุดอยู่ใกล้กับลำห้วยชลประทานครับเนี่ย คลองส่งน้ำขนาดใหญ่พอสมควรครับเนี่ยที่อยู่ข้างๆแปลงของ เจ้าของแปลงให้ดูให้ดูตรงนี้ก่อนครับเนาะเดี๋ยวก็ให้ดูโคกหนองนาแล้วครับ นี่แหละครับพื้นที่ของท่านติดกับ อยู่ติดกับแปลงเลยครับอยู่ติดกับลำห้วยครับแปลงของท่านอยู่ติดกับลำห้วยครับเนาะ แล้วก็มาอัปเดตความคืบหน้าครับเชื้อเพลิงเพิ่งมาถึงแล้วนี่ฮะจะเจียดเพิ่งเติมเชื้อเพลิง ของเราก็ได้อยู่ที่ชั้นแรกทั้งสองบ่อครับชั้นหนึ่งและชั้นสองครับเพราะว่า เราติดปัญหาเรื่องของ การ สูบน้ำออกจากคลองไส้ไก่ครับเพราะที่จะเอาปลาเราไม่สามารถที่จะโยนดินได้ก็เลยต้องช่วยท่านเคลียร์ปัญหาเรื่องของ คลองไส้ไก่ของท่านก่อนครับนี่ฮะ บ่อนี้ก็จะมีสองบ่อครับความลึกอยู่ที่หกเมตรทั้งสองบ่อครับ แล้วก็เจอดินแข็งมากๆนะครับดินแข็งมากเลยชั้นบนเนี่ยขุดลำบากครับ ดูรู้ว่าขุดลำบากเลยเนาะ ดูดินก้อนใหญ่ครับ เราก็จะโยนดินทั้งสองบ่อนี้มาถึงนี่ฮะ ให้ทำทางตรงนี้ผมทำเป็นโคกตั้งแต่ถนนนี้ลงไปครับเป็นโคกเลยนี่ฮะโคกยาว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 แต่คนยาวถึงนู่นครับ โยนมาทางนี้หมดครับเพราะว่าด้านหลังเราโยนดินไม่ได้เลย ตรงนั้นติดคลองไส้ไก่ของท่านครับท่านไม่ให้ถมครับเราต้องเก็บไว้งั้นผมแล้วก็ตรงกลางก็พื้นที่เกือบชนกันเนาะ มันแคบ ก็เลยต้องโยนดินมาฝั่งนี้ให้เยอะที่สุดครับเนาะแล้วก็ด้านข้างก็ลงไปได้ไม่เยอะครับนี่ฮะ ด้านข้างก็ไปได้ไม่เยอะครับ พยายามดึงดินมาฝั่งนี้ให้เยอะที่สุดครับผม แปลงนี้ครับ ก็จะ ว่ายากก็ไม่ยากครับ วางง่ายก็ไม่ง่ายครับแปลงแบบนี้เนาะแปลงตามทางพื้นที่จำกัดครับ จำกัดด้วยการทำงานจำกัดเรื่องเรื่องของ อ่า การขุดครับเราไม่ได้ขุดตามแบบที่เรา อ่า ตามที่นายช่างออกแบบมาแล้วก็เป็นรูปแบบที่ ตามบริบทพื้นที่สามไร่ครับเนาะ เพราะว่ามนพื้นที่ดินนี้ไม่ไม่ถึงสามไร่ครับ จำกัดเรื่องบ่ออยู่ชิดกันครับเพราะว่าโยนดินลำบากเลยครับ บ่อชิดกันมากเลยครับ เหลือแค่เป็นทางเข้าอย่างเดียวครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเหลือแค่เป็นทาง สัญจรไม่ใหญ่มากครับ แต่เราจะทำเป็นทางสัญจรให้ท่านครับเนาะพยายามจะเหลือทางสัญจรตรงกลางบ่อนี่ครับเข้าไปเนาะ ก็จะเหลือถ้าทำเบอร์ไม่ต้องใหญ่มากครับแล้วก็ทำเป็นทางสัญจร นี่ฮะครับรูปแบบบ่อก็ประมาณนี้ครับ บ่อนี้ก็จะใหญ่กว่าหน่อย บ่อนี้จะใหญ่กว่าหน่อยครับ คิวดินอยู่พันกว่าคิวครับตรงนี้ แล้วก็บ่อที่ สองตัวนี้ครับก็จะแคบกว่าบ่อที่หนึ่งหน่อยๆครับผมเนาะ บ่อมีสองบ่อครับใหญ่ไม่เท่ากันครับผม วันนี้น่าจะจบสักบ่อใดบ่อหนึ่งครับผมเป็น ชั้นที่หนึ่ง ลงเสร็จแล้วก็ต้องไปชั้นที่สองครับ ถ้าลงบ่อนี้ก็ต้องเสร็จบ่อนี้ก่อนครับเพราะวันนี้ ครึ่งวันน่าจะจบครับช่วงด้านล่างครับเนาะ ถ้าไม่เจอดินดานนะครับผม ก็ ถ้าไม่เจอปัญหาเรื่องดินดานก็น่าจะจบครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะออกมาเป็นรูปไหนครับเนาะ เราก็พามาชมเรื่องบริบทพื้นที่ของท่านก่อน พื้นที่ของท่านก็จะขุดยากลำบากนิดๆแล้วก็ คับแคบหน่อยๆครับเนาะขุดก็ต้อง ใช้ทักษะการขุดแล้วก็ระมัดระวังอย่างยิ่งครับ นี่ฮะคลองไส้ไก่ที่เรา สูบน้ำครับ โอ้เดี๋ยวอย่างทีมงานเนี่ยหาปลาเลย ได้ปลาแล้วเราก็จะลอก อ่าลอกคลองไส้ไก่ให้ท่านเพิ่มเลยครับเพราะว่าคลองไส้ไก่มันจะ ตื้นไปเขินหมดแล้วครับเนาะ ต้องดินดึงดึงเลนออกมาครับผม เพื่อที่จะให้ เพิ่มความลึกให้คลองไส้ไก่ครับ ขุดเจาะคลองไส้ไก่นะครับเป็นคลองไส้ไก่ รอบแปลงของท่านครับโอ้โหนี่ปลาปักใหญ่เลยครับเนี่ย ได้เยอะไหมครับ อ๋อ <laughs> ท่านนายช่างเข้าไปไหนวันนี้ อ๋อ เนี่ย พี่ๆมาหาปลาครับจับปลาออกจาก อ่า คลองไส้ไก่ครับเราจะได้ ช่วยที่จะเปิดดินให้เปิดคลองให้ลึกกว่านี้ครับผมนี่ฮะ จะได้ประโยชน์ครับ ถ้างั้นก็จะไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้ครับเนาะเราก็จะเปิดให้ใหญ่ที่สุดครับ ให้ ได้ลึกกว่านี้ครับผม เพราะว่ามวลดินก็จะถ่ายเทมาด้านหลังนะครับก็ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับต้องให้เหลือไปที่พื้นที่ตรงนี้ครับผมจะดึงดินเข้ามา ให้ถึงคันชิดคันคลองครับแล้วเราก็จะได้ลอกคลองมาใหม่ เพื่อที่จะ ให้เป็นโคกทั้งหมดครับตรงนี้นี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นโคกครับ ไม่เป็นไรครับเรื่องว่าเคลียร์น้ำเรียบร้อยแล้วก็น่าจะทำงานสะดวกมากขึ้นครับทีนี้ไม่มีปัญหาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นคลอง โอ้นี่ครับปลาฝั่งนี้ก็มีครับเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่กลบครับจะเก็บไว้อย่างนี้นะเราโยนดินมาตรงนี้ก็ถ้าดินไม่เยอะมากก็จะไม่กลบคลองนี้ครับเนาะ เอาไว้เป็นคลองอ่าระหว่าง อ่าเป็นคลอง ที่รอบ เรียกว่าไงคลองรอบบ่อครับผมเนาะ คลองรอบบ่อครับ จะดึงดินไปเป็นด้านหน้าไว้เยอะที่สุดครับ แล้วก็พาไปดู รอบๆแปลงของท่านครับนี่ฮะเนาะ เดินดูเดิน พูดเดินบรรยาย บริบทพื้นที่ของท่านครับเนี่ย ตรงนี้ยังพอได้เลยครับตรงนี้ นี่ฮะ อาจจะดึงดินมาตรงนี้แล้วก็ดึงดินไปข้างหน้าครับเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นคลองของท่านครับ เออ แต่แปลงของท่านนี่มีความสุขมากครับอยู่ใกล้กับลำห้วยครับเนาะ ติดกับลำห้วยเลย อาจจะต้องเดินฝั่งนู้นครับเพื่อที่จะเคลียร์ริ่ง <coughs> ดึงคลองไส้ไก่ ไส้ไก่เดินมาให้เพิ่มความความลึกความกว้างลงไปครับเนาะ ให้ได้ประโยชน์ครับผม เติมเชื้อเพลิงเรียบร้อยครับผมกับเจ้าเจด ครับผมแล้วก็หน่วยที่หนึ่งของเราครับ หน่วยที่หนึ่ง ทีมงาน ศรีสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับตอนนี้อยู่ที่อยู่สองหน่วยครับผมเนาะอยู่ที่ตำบลเมืองไผ่หนึ่งหนึ่งหน่วยครับหน่วยที่สองครับ กับเจ้าเลี้ยวบุรีรัมย์แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น พื้นที่การรับผิดชอบของเจดเรซซิ่งครับหรือเจดมือไวครับตรงนี้เนาะ ก็ยังดูระเกะระกะเรื่องของ อ่า หน้างานครับเพราะว่าดินที่ขุดออกมาเป็นดินก้อนใหญ่ครับดินที่ขาดความชุ่มชื้นครับเพราะตรงนี้แปลงนี้จะเป็นที่โนนน้ำจะไม่ขังครับด้านบนเนาะ ก็ทำให้มันไม่ชุ่มชื้นแต่ว่าตรงไหนที่จะปลูกคงปลูกข้าวดินมันก็จะมีความชุ่มชื้นครับ แต่ตรงนี้ท่านก็จะเป็นทำเป็นรูปสระขึ้นมาเนาะแล้วก็มีโคกอยู่ไม่เยอะนี่มวลโคกอยู่ตรงนี้ฮะ สามารถที่จะทำเป็น อ่าก็ว่าท่านจะทำเป็นกระท่อมหรือเป็นโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ได้ครับเนี่ยตรงกลางครับเนี่ย ตรงมวลดินก็ถือว่าเยอะครับเนาะเนี่ยเราจะทำตรงนี้ครับผม แต่พวกเราก็จะลำบากด้วยการขุดหน่อยเพราะว่าการโยนดินไม่ได้ออกซ้ายขวาอย่างที่ การทำงานที่เคยทำงานมาครับตรงนี้ก็จะอยู่แบบ โยนไปให้ทิศทางที่เหมาะสมครับเนาะเพราะพื้นที่ท่านจำกัดในการทำงานของพวกเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับวันนี้ครับ ช่วงนี้เพิ่งได้เอาเชื้อเพลิงมาให้น้องครับเนาะ เพิ่งเติมเสร็จก็จะได้ลงงานต่อไปครับ น่าจะได้ยังไม่กินข้าวครับเพิ่งเอาข้าวมาให้ด้วยเนาะน้องว่าเช้าไม่เคยกินจะกินช่วงสายๆครับ เราก็อยากอัปเดตหลายๆ เรื่องราวหลายๆวิธีการทำงานหลายๆอย่างให้ให้ชมครับเนาะจะได้ไม่เบื่อไม่ซ้ำซากครับนี่ เมื่อวานก็ลงคลิปหาปลาไปแล้วครับเนาะ เดี๋ยววันนี้จะลงคลิปหาปลาอีกรอบนึงครับเนาะให้เจ้าเจดกินข้าวกันครับจะได้ลุยงานกันต่อครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ